I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ เวอร์กิล ฟานไดค์นะครับยืนยันนักเตะลิเวอร์พูลทุกคนยังไม่คิดถึงเรื่องการปาดหน้าแมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ เวอร์กิล ฟานไดค์นะครับปราการหลังร่างยักษ์ของลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดถึงสถานการณ์การกลับมาลุ้นแชมป์ของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้อีกครั้งหนึ่งว่าณตอนนี้เรื่องราวทำนองนี้ไม่ได้อยู่ในหัวของตัวเขาและเพื่อนร่วมทีมเลยแม้แต่น้อยโดยเป้าหมายของนักเตะทุกคนในตอนนี้ก็คือการเก็บชัยชนะที่อยู่ตรงหน้าแบบเกมต่อเกมให้ได้มากที่สุดและค่อยมาลุ้นกันอีกทีว่าลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นมีดีพอที่จะคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้หรือไม่ส่วนเรื่องที่จะทำให้ผมบอกได้ว่าทีมของเรากลับมาลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษแบบเต็มตัวอีกครั้งหนึ่ง นั้นขอลืมมันไปก่อนนะครับ โดยชัยชนะของลิเวอร์พูลครับที่มีเหนือต่อ The Eagle Crystal Palace 3-1 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานั้นทำให้ลิเวอร์พูลทำแต้มไล่จี้แมนเชสเตอร์ซิตี้เหลือเพียงแค่ 9 คะแนนเท่านั้นและมีเกมตกค้างอยู่ในมืออีก1นัด ในขณะที่ทีมเรือใบสีฟ้าทำได้เพียงแค่เสมอกับเซาท์แฮมป์ตัน 1-1 ทำให้สถานการณ์การลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับลิเวอร์พูลนั้นยังคงเปิดกว้างอยู่โดยล่าสุดเวอร์กิล ฟานไดค์นะครับก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับ Sky Sports โดยระบุว่าและจากที่หลายคนได้ทราบข่าวว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เสมอกับเซาท์แฮมป์ตันและลิเวอร์พูลเอาชนะคริสตัลพาเลซมาได้อย่างสวยงามทำให้ตอนนี้ไม่มีใครอีกแล้วที่จะไม่คาดหวังว่าลิเวอร์พูลจะกลับมาลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ได้อีกครั้งแต่สำหรับตัวผมนะครับแล้วผมก็จะขอใช้คำพูดเดียวกับเจอร์เก้นคล็อปว่ามันยังเร็วจนเกินไปที่ทุกคนที่จะโฟกัสถึงเรื่องนั้นเพราะช่องว่างระหว่างคะแนนทั้งสองทีมนั้นมันยังคงห่างกันมากอยู่เหมือนเดิม แต่ผมก็ได้บอกกับเพื่อนร่วมทีมทุกคนโดยตลอดว่าเรายังไม่ควรคิดเรื่องตำแหน่งลุ้นแชมป์ในเวลานี้เราควรที่จะโฟกัสที่ผลงานของการแข่งขันที่อยู่ตรงหน้าของเราแบบนัดต่อนัดจะดีที่สุด เราต้องแข่งขันในแต่ละเกมเหมือนกับการแข่งขันฟุตบอลถ้วยที่แพ้แล้วตกรอบดังนั้นเราห้ามทำพลาดโดยเด็ดขาดและความพ่ายแพ้ต่อจากนี้ไปอาจจะทำให้เราหมดลุ้นแชมป์ในทันทีผมจะไม่บอกว่าห้ามทุกคนคิดถึงเรื่องแชมป์แต่ผมก็บอกกับทุกคนว่าเป้าหมายของเราคือเกมที่อยู่ตรงหน้าเท่านั้นต่อให้ในอนาคตจะทำแต้มเทียบเท่าแมนซิตี้และผมเพื่อนร่วมทีมก็ยังจะไม่คิดถึงเรื่องการคว้าแชมป์โดยเด็ดขาดตราบใดที่เรายังคงทำคะแนนแซงหน้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ได้ผมรู้ว่ามันเป็นเรื่องยากในการไล่ล่าหรือไล่ตามแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่เราทุกคนก็หวังว่าพวกเขาจะสะดุดและทำคะแนนหล่นอีกครั้งในอนาคตเวอร์กิล ฟานไดค์กล่าวทิ้งท้าย อย่าหาทำเฮนโดไม่ปลื้มบางเรื่องแฟนบอลหลังเกมพาเลซเฮนโดไม่ปลื้มจอร์แดนเฮนเดอร์สันมิดฟิลด์ตัวเก่งของลิเวอร์พูลไม่ปลื้มการกระทำของแฟนบอลบางรายหลังจบเกมเมื่อเขาพยายามมอบเสื้อแข่งให้กับแฟนบอลหญิงรายหนึ่งแต่ดันโดนแฟนบอลอีกรายฉกไปอย่างน่าตาเฉย จอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับกองกลางกัปตันทีมลิเวอร์พูลไม่พอใจอย่างแรงหลังจากที่เสื้อแข่งของเขานะครับที่ตั้งใจมอบให้กับแฟนบอลสาวรายหนึ่งแต่ดันเกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันต่อหน้าต่อตาหลังเกมที่หงแดงทุบคริสตัลพาเลซ 3-1 ในวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ โดยทีมของกุนซือเจเก้นคล็อปคว้า3คะแนนสำคัญจากการทำประตูของเวอร์คิลฟานไนส์อเล็กออกเล็กเชมเลนและฟอมโยทำให้พวกเขาค่อยๆไล่บี้แมนเชสเตอร์ซิตี้มาห่างๆเหลือ9คะแนนและแข่งน้อยกว่า1แมตช์ สำหรับชัยชนะในแมตช์ดังกล่าวนะครับส่วนหนึ่งมาจากการที่สาวก The Kop เดินทางไปช่วยเชียร์ทีมและหลังจากจบเกมกัปตันเฮนโดได้แสดงความขอบใจน้ำใจแฟนด้วยการมอบเสื้อแข่งที่ใส่ลงเล่นในเกมนั้นให้กับแฟนบอล ในภาพคลิปวิดีโอแสดงเห็นว่ามิดฟิลด์เลือดผู้ดีเดินเข้ามาหาแฟนบอลเพื่อมอบเสื้อให้กับแฟนบอลผู้หญิงที่อยู่แถวหน้าอยู่ดีๆก็มีชายคนหนึ่งที่มีเด็กน้อยนั่งขี่คอฉกฉวยโอกาสคว้าเสื้อตัวนั้นไปต่อหน้าต่อตาของเธอหลังจากเฮนเดอร์สันโยนให้อย่างไรก็ตามเฮนเดอร์สันแสดงอาการไม่พอใจถึงกับการกระทำดังกล่าวที่เกิดขึ้นตรงหน้าเขาพอดิบพอดีเขาได้ตัดสินใจนำเสื้ออีกตัวมาให้กับเธอเพื่อเป็นการปลอบขวัญนะครับ เฮนเดอร์สันยกย่องความหนึกอันยอดเยี่ยมของอาริสันเบเกอร์ จอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับกัปตันทีมของลิเวอร์พูลยกย่องความยอดเยี่ยมของอาริสันเบเกอร์นายประตูเพื่อนร่วมทีมที่โชว์ฟอร์มเซฟหลายครั้งในเกมที่ลิเวอร์พูลพยายามอย่างหนักในการเอาชนะคริสตัลพาเลซ 3-1 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเกมนี้หงแดงลิเวอร์พูลได้ประตูจากเวอร์กิล ฟานไดค์อเล็กออกเล็กชิมเลนและฟาบิโยแต่ man of the match ในเกมนี้ตกเป็นของอลิสันเบเกอร์ที่เซฟสำคัญช่วยให้ทีมไม่เสียประตูถึง4ครั้ง4คราเลยนะครับด้วยความยอดเยี่ยมของเขามันยอดเยี่ยมมากแต่เขาก็เป็นอย่างนี้เสมอถ้าพูดตามตรงเฮนโดกล่าวหลังจบเกมคุณต้องยอมรับให้เขานิดหน่อยกับเซฟที่เขาทำเขาเซฟหลายๆลูกดูง่ายมากแต่มี2จังหวะสำคัญในครึ่งหลังที่เขาดึงเราออกมาและทำให้เรายืนอยู่ในเกมดังนั้นนี่เป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของเขาและเหนือสิ่งอื่นใดเขาทำให้เราได้3คะแนน ไร้แข้งหงเปิดชื่อ10นักเตะพรีเมียร์ลีกรับค่าแรงสูงที่สุด สปอร์ตนะครับก็ได้เปิดเผยข้อมูลนักเตะที่ได้รับค่าแรงหรือว่าค่าเหนื่อยสูงที่สุดในพรีเมียร์ลีกออกมาแล้วนะครับซึ่ง10อันดับแรกปรากฏว่ามีแข้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดติดโผมามากกว่าทุกสโมสรโดยไม่มีลิเวอร์พูลติดอยู่ในท็อป 10 เลยแม้แต่คนเดียว เราไปดู10นักเตะที่ได้ค่าแรงสูงที่สุดในพรีเมียร์ลีกกันนะครับ อันดับที่1คริสเตียโนโรนัลโดจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 510,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ราว 22.5 ล้านบาท อันดับที่2เควินเดบรอยจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ราว 17.7 ล้านบาท อันดับที่3ดาบิด เดเคอาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 375,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ราว 16.6 ล้านบาท อันดับที่ 4 เจดัน ซันโชจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ราว 15.4 ล้านบาท อันดับที่ 5 ราฟาเอล วารานจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 340,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ราว 15 ล้านบาท อันดับที่ 6 โรเมลู ลูกากูจากเชลซี 325,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ราว 14.3 ล้านบาท อันดับที่ 7 มี 2 คนนะครับ แจ็ค กรีลิชและราฮิม สเตอร์ลิงจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ 300,000 ปอนด์ราว 12.2 ล้านบาท อันดับที่ 9 ก็มี 2 คนนะครับ เอ็นโกโล กองเต้จากเชลซี ปอบวาจากแมนยู 290,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ราว 12.8 ล้านบาท เฮนโดพอใจกับชัยชนะเหนือพาเลซไม่ย่อท้อขอไล่บี้เรือใบสีฟ้าต่อ จากนั้นเฮนเดอร์สันกัปตันทีมลิเวอร์พูลพอใจกับผลชัยชนะของหงส์แดงที่บุกไปเอาชนะคู่แข่งอย่างคริสตัลพาเลซได้ถึงเซลเฮิร์สพาร์ค 3-1 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเกมนี้ลิเวอร์พูลนะครับได้ประตูนำไปก่อนในครึ่งแรกจากเวอร์กิล ฟานไดค์และอเล็ก อ็อกเล็กชิมแลนก่อนที่พาเลซจะมาตีไข่แตกได้ในช่วงต้นครึ่งหลังจากออชชอน เอดูอาร์และเป็นฟาบิโยที่มายิงจุดโทษปิดเกมให้กับหงส์แดงในช่วงท้ายเกมนะครับ โดยรวมน่าพอใจมากกับชัยชนะเฮนโดกล่าวใน 35 นาทีแรกผมคิดว่าเราคุมเกมได้และเล่นได้ดีกันหลายจังหวะเล่นฟุตบอลได้อย่างยอดเยี่ยมทำได้2ประตูและหลังจากนั้นเราก็ผ่อนเกมลงนิดหน่อยในช่วง 10 นาทีสุดท้ายของครึ่งแรกซึ่งเราผิดหวังตอนที่เข้าสู่ช่วงพักครึ่งและหลังจากนั้นครึ่งหลังมันก็ยากโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่พวกเขาได้ประตูและแฟนบอลของพวกเขาก็คึกคักขึ้นมามันกลายเป็นเรื่องยากแต่ผมคิดว่าเด็กๆพยายามทำได้ดีมากเราได้จุดโทษในช่วงท้ายเกมที่การันตีชัยชนะโดยรวมแล้วเป็นค่ำคืนที่น่าพอใจกับการเก็บ3แต้ม เราอยากเดินหน้าต่อไปมันยังมีระยะทางอีกยาวไกลเรารู้ว่าซิตี้ได้เปรียบจากการนำเยอะมากและเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมด้วยซึ่งมันก็เกี่ยวกับการที่เรามีสมาธิกับตัวเองและสิ่งที่เราทำได้เราอยากจะเก็บชัยชนะในเกมต่างๆและรอดูว่าเราจะไปอยู่ในจุดไหนตอนจบฤดูกาล นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 25 มกราคมครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ